อ้าวสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ก็เราอยู่เกม Dokuro ครับ เริ่มกันเลย ก็ อะไรอะ มีจอมมารผู้หนึ่ง ได้จับเจ้าหญิงเป็นตัวประกัน ก็ ผมเล่ามั่วนะครับ ผมเล่าไปตามภาพที่เห็น ก็มีเจ้ากระดูกน้อยที่โดนเตะไป <laughs> ก็มีขุนนางผู้หนึ่ง เอายาพิเศษมาให้ อะไรจอมมารกิน <laughs> ย่ออยู่ๆก็มีกล้าม <laughs> เชด แล้วจอมมารก็โกรธแล้วก็ได้เตะ เจ้ากระดูกไปอีกทีหนึ่ง เจ้าหญิงก็ได้แต่ร้องไห้ โศกเศร้าเสียใจ เจ้ากระดูกก็ทำทุกวิถีทาง เพื่อให้เจ้าหญิงอะไรอะ เจ้าหญิงหยุดร้องไห้ แต่เจ้าหญิงก็มองไม่เห็นเจ้ากระดูกเลย เจ้าหญิงก็ได้ร้องไห้อีกที เมื่อรู้ประตูล็อกไว้อยู่ เจ้าดูกก็ไม่กล้าช่วย เพราะว่ากลัว แต่อยู่ๆก็ เห็นเจ้าหญิงสำคัญกว่าจอมมาร ก็เลยช่วยเจ้าหญิงเปิดโดยการเปิดประตูให้ เจ้าหญิงก็ เดินมาด้วยความสงสัย โอเคนะครับ ก็เกมนี้ผมเล่นในโทรศัพท์นะครับ ก็มันอาจภาพมันอาจจะมีกระตุกมั่ง เพราะเครื่องผมก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้น <coughs> โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวรอเจ้าหญิงก่อน อะไรวะ Lucky Fire โพสโพสไงวะเนี่ย แคนเซิลไปก่อน โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไงวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเจ้าหญิงหลบไปก่อนเจ้าหญิงหลบไป หลบไปก่อนหลบไปก่อนเออ ดีมาก โอเค เราต้องรอกดตรงนี้ใช่ไหม อ๋อ <coughs> เจ้าหญิงไม่ไม่โหลดลงมาวะ ใช้เวลาไปหนึ่งนาที กับอีกยี่สิบห้าวินาที โอเค เดี๋ยวนี้เป็นไร เฮ้ย เรียบร้อย โอเค เอากันใหม่ ชึบ ตีแม่ง ตีแม่ง อ้อย ชิบหาย เฮ้ย ไม่เห็นแล้วแล้ว ตีแม่ง แม่งไม่ล่วง ไม่ล่วงใช่ไหม ได้ได้ได้มึงไม่ล่วงใช่ไหม ฮะ ฮะ เอานี้ไปก่อน เออ เรียบร้อย เออ รอแล้วเราเราก็รอตรงนี้มันสปอนใหม่อีกทีหนึ่ง ไม่ใช่ผมแคสเสร็จแล้วไฟล์เสียนะ โอเค เจ้าหญิงมาเลย ช่วยถึงไหนละ โอเค โอเค ก็ตรงนี้คงไม่มีอะไรมั้ง แต่ตรงนู้นน่ะที่รู้คือมีเหรียญ ถึงปะวะ ไม่ถึง เหรียญมันจะลงมาด้วยไหมเนี่ย ไม่ลงด้วย เฮ้อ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  เฮ้ย ตีให้เจ้าหญิงก่อน เออเออไปไปไปไกลๆเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเหรียญก่อนอย่างแรก นี่ปะวะ นู้นดิ อะไร อะไร มีปัญหากับพี่เหรอ ฮะ ไปดิเฮ้ย เฮ้ย เออ ไป เอ้ย เจ้าหญิงจะเดิน โอ้ ขวางทางว่ะ เจ้าหญิงเดินไป ไปไกลๆ อ๋อ ชิบหายแม่งตามเจ้าหญิงไปละ เฮ้ย เจ้าหญิงรอก่อน ฮึ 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 โอเค ใช้เวลาไปหนึ่งนาทีสิบสองวิ โอเค นี่อะไร นี่ช็อค ช็อคนี่นาฬิกาหรือเปล่า อ๋อ นั่นมันจีช็อค เฮ้ ตบเองด้วย ไงวะ ยังไงวะ อ๋อ โอเค เอา อันนู้น โอ้ เออ เออ ไปไปไป อ้าว ไม่ต่อวะ อ้าว ต่อดิ เออ เอา เอา เดี๋ยวต้องรอกดวะ เฮ้ย เดี๋ยวค่อยกดเหรียญอยู่ข้างล่าง ใช้เวลาไปห้าสิบแปดวิเอง โอเค ต่อ ต่อไงอ่ะ อ๋อ ต่อกับไอ้ข้างบนนั่นนะ เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล่วง โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวไปตีไอ้นี่ก่อนเลยตัวแรก เฮ้ยจึ๊บ แล้วเราจะจัดการมันยังไงอ่ะ ไม่ต้องมาก ลากมาหรือเปล่า ไม่ใช่มาก มากนั่นมันพี่มาก เฮ้ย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  เฮ้ย เราตีอย่างงี้ก็ได้นี่หว่า เออ ก็โง่ทำไมวะ โอเค แล้วเราไปตรงนี้ มาเลยเจ้าหญิง เจ้าหิง เออ เรียกเจ้าหิงดีกว่า โอเค ถ้าจำไม่ผิดน้ำยานี้ทำให้เรากลายเป็นเจ้าชายมั้ง อ๋อ โอเค ไป เฮ้ย ข้างล่างมีเหรียญ โอเคครับ เหรียญเป็นอะไรที่พลาดไม่ได้ เราต้องอุ้มไปใช่ไหม โอ๊ย อะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ไป โอเค ตัวหญิงก่อนเลย ขอเก็บเหรียญก่อนแป๊บหนึ่ง เฮ้ย โอ้โห ทำไมมาไวกันวะ อ๋อเราสามารถตีได้ โอเคตีได้ใช่ไหม โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย กดหลุดเลย อ้าว ชิด ชิบหายตายได้ไงวะ เดี๋ยวเราตีตัวบนก่อน ส่วนเจ้ายิงไม่ต้องกลัวผมอยู่นี่ทั้งคน โอเค มันตายยังวะ มันนี่วะมามามา นี่ต้องโดดกลางอากาศ เจ้าหญิง รอแป๊บนึง เฮ้ย <laughs> ขอโทษผมขอโทษผมผิดไปแล้ว เดี๋ยวเคลียร์ข้างล่างให้เสร็จก่อน โอ้โอ้โอ้แหลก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  อ๋ออ๋อคือเราต้องฟัน โอเค เฮ้ยปุ่มข้างบนมันคืออะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยประตูมันจะปิด ไป อ้าว เจ้าหญิงโดนขังกรงอีกแล้ว นี่มันบอสนี่ว่ะ อะไรเนี่ย การเดียนเหรอ มา การเดียนใช่ไหม การเดียน การเดียนได้ การเดียนมา เดี๋ยว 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 เฮ้ย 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 โห แทบไม่สะกิด อู้ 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 อุ้ย เอาใหม่ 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 เอ๊ะ เดี๋ยว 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 รอกองก่อน มายัง มาแล้ว มาแล้ว อืม มา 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 โดดประมาณตรงนี้ไหม เออ นี่ ฟัน ฟัน เฮ้ย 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 ลุก อื้อหือ ลุกไลเลิฟหรือเปล่า ไม่ใช่ เหรียญข้างบนเราจะเก็บยังไงเนี่ย ช่างมันก่อน เอาแค่ผ่าน stage ก่อน โดดมา ตรงนี้ไหม เออ ตายแล้ว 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 เรียบร้อย ล้มไปแล้ว โอเค ใช้เวลาไปหนึ่งนาทีเก้าวิ Stage complete นี่ เจ้าชายก็ได้มา เจ้าชายโครงกระดูก มาช่วยเจ้าหญิงแล้ว แล้วก็ชี้นำทางให้ เจ้าหญิงก็หันมา และมอบของวิเศษให้ มันคือกระดิ่งนั่นเอง กระดิ่งนำโชค และเจ้าหญิงก็ได้เดินจากไป อืม แล้วเจ้ากระดูกก็ยิ้ม แล้วก็เดินตามเจ้าหญิงไป แต่เจ้ากระดูกนั้นไม่รู้เลยว่ามีคนแอบดูอยู่ โอเค Clock Tower หอนาฬิกา อ๋อ โอเคครับ ก็เฮ้ยเฮ้ยเจ้าหญิง เจ้าหญิงไปไหน โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราจบ part นี้ไว้แค่นี้ก่อนละกัน ถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ โอเค ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกัน คลิปนี้สวัสดีครับ